สวัสดีค่ะ ไฮไฮ ยี่สิบทับยี่สิบ ขอเริ่มขอโอกาสเอ้ยไม่ใช่ นะเงินหรือว่าขอโอกาสเอาให้ชัวร์ก่อน เดินทางมาหาเอาเงินมาให้หรือมาขอโอกาสก็เป็นได้ อ๋อเออ อันนี้ก็คนที่เขาแอบคบแอบคุยเนาะ เอาเงิน เอาเงินมาให้ใครไม่รู้เนี่ยที่แบบ เขาเจอชั่วคราวแป๊บเดียวแล้วแบบโหดูสิทุ่มแบบ ทุ่มทุกอย่างให้เขานะ ดีไม่ดีนะเนี่ย โอ้โห อย่าให้คิดนะ ดีไม่ดีคือไปแอบจดทะเบียนก็ด้วยนะ เป็นไปได้นะ เนี่ย ไปเนี่ยก็คือจดทะเบียนนะเนี่ย แต่มันตกมรณะไงมันก็เป็นโมฆะใช่ไหมมันจะซ้อนไม่ได้นี่ใช่ไหม ถึงจะอีกบุคคลหนึ่งไปจดที่อื่นใช่ไหมแต่เขามาจดอยู่นี่ใช่ไหม มันก็ซ้อนอยู่ดีแล้วถ้าเขารู้ล่ะถ้าบุคคลนี้รู้ล่ะ จบข่าว เฮ้ย จดทะเบียนซ้อน เฮ้ยทำไปได้ อืมจดทะเบียนซ้อน อืม กับการที่เขาเดินทางมาเจอเจอใครนะแต่ ตกมรณะค่ะมันก็ต้องโมฆะใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะมันก็ จะบ้าหรือไงถึงจะแต่งในคนละประเทศใช่ไหม มันก็ไม่ได้อยู่ดีเลย เพื่อคือเขาจะทำแบบนี้เพราะว่าเขาต้องการ เอาทรัพย์เก็บทรัพย์ไว้ หรือเอาทรัพย์ตรงเนี้ยมาลงทุนทำอย่างอื่นและให้เป็นชื่อบุคคลนี้ อ่ะคุณ คุณไม่ไว้ใจ คนที่เป็นครอบครัว นะคะ แต่คุณไปจดทะเบียนสมรส ซ้อนกับใครไม่รู้เพื่อเอาเงินไปลงทุน แล้วก็เป็นชื่อเขา แล้วก็ไว้ใจเขา จริงดิ เฮ้ยอันนี้จริงใช่ไหมเนี่ย บุคคลนี้ไม่ไม่ปกติแล้ว บุคคลนี้ต้องไปหาจิตแพทย์อ่ะอืมให้จิตแพทย์เอา ค้อนเคาะสักสามโป๊ก อืมจะได้ตื่น ที่อะไรของเขาอ่ะ เออ เงิน อาจจะเป็นเขาอาจจะแบบได้เงินมรดก มรดกทรัพย์สินจากทางบ้าน หรืออาจจะเป็นแม่ของเขาให้มาเพราะเป็นผู้หญิงเนาะ ก็เลยเอามาทำสิ่งนี้ แอบทำด้วยนะไม่มีใครรู้ เธอ ฉันรู้แล้ว โอ้โห เพราะว่าถ้าเป็นชื่อของคนนี้ใช่ไหม เขาก็คือไม่ต้องเสียอะไรเลยเพราะว่า เขาไม่มีทรัพย์สมบัติแล้วไง เขาไม่มีทรัพย์สินแล้วไงเพราะโอนเป็นของคนนี้หมดแล้วไง โอ้โหไว้ใจ ใครไม่รู้ ว้าว so amazing ผัวใครวะ โอ้โห อะ ก็แล้วแต่ แต่จะสู้เด้อ ไอ้หมดคำหมดคำสิว่า โอ้ยขอใบหนึ่งได้ไหมอ่ะ พุ่ง พุ่งอะไรเหรอคะ ฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้โหกรรม กรรมคือการกระทำ ตรงนี้นะคะกรรมทำงานแล้ว สิ่งที่ทำเหรอ ก็ไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ ทุกอย่างก็ท่านก็บอกว่า อยู่ที่เวรก็ มันกรรมไงทำกรรมทำกรรมดีก็ได้ดีทำกรรมไม่ดีก็เตรียมตัว โดนเช็คบิลแค่นั้นเองอันนี้ตกมรณะไงแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็ไม่ดี ก็นั่นแหละเตรียมตัวโดนเช็คบิลค่ะอืม อืมโดนเก็บ อ่ะเวรกรรมเก็บค่ะไม่ใช่อะไรเก็บทั้งนั้นค่ะเวรกรรมค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นไพ่เวรกรรมนะคะท่านค่ะ ผิดศีลข้อสาม ไม่พอนอกใจภรรยาไม่พอตัวจริงไม่พอผิดศีลข้อสาม และแอบไปจดทะเบียนซ้อน อ่ะจดทะเบียนซ้อน แล้วก็ โอน ไปหุ้นอ่า อ่าร่วมหุ้นทำธุรกิจ แล้วก็ลงไปชื่อบุคคลนี้คนเดียว เพราะเมื่อถึงเวลาครบกำหนดที่ เขาจดทะเบียนหย่าใช่ไหม เขาเช็คในคอมพิวเตอร์คนนี้บุคคลนี้ไม่มีทรัพย์สิน เขาก็จะได้ไม่ต้องเสียแม้แต่แม้แต่สตางค์แดงเดียวให้ ภรรยาหลวง อันนี้คือความคิดเขานะ ก็ดวงใครไม่รู้นะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ บุคคลนี้นะในเรื่องใครไม่รู้นะก็ขอให้อีนี่นะ ก็ไม่กระทำกับคุณแบบนี้นะ เนี่ยภัยนี้เกิดขึ้นเนี่ย ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มารอดูผลของกฎแห่งกรรม หลวงใครไม่รู้นะ หนีอะไรก็หนีได้หนีกรรมไม่มีทางหนีได้ค่ะ You can run away, you can hide to anything, but not karma. You can't never hide from karma นะครับผม Never. That is true thing. You can hide, it doesn't matter where you hide. Karma going to find you. I'm karma, I'm going to find you. Where are you? ครับผมนั่นแหละ เออ นั่นแหละ อ่ะ เราดูไม่รู้ของใครนะ ครับผม คิดได้เนาะ จดทะเบียนซ้อน เพราะว่า อ่ะ สมมติคุณแต่งงานที่อื่นใช่ไหม แต่คุณยังใช้เป็นนางสาวอยู่ใช่ไหมว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้นางสาวใช่ไหมก็ ก็คือไม่มีใครรู้แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาแต่งงานใช่ไหม อ่ะบุคคลนี้ก็อาจจะ ไม่รู้ก็ได้ว่าเขาแต่งงานใช่ไหมคะก็เลย หรืออาจจะรู้ก็ได้ก็เลย ไม่รู้นะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจดทะเบียนซ้อนกันไง เพื่อที่จะเอาเงินส่วนนี้อ่ะเขาคงจะตลกตกลงคุยกันนั่นแหละ ทำยังไงแบบจะได้ไม่ต้องจ่าย เมียหลวงแม้แต่สตางค์แดงเดียวใช่ไหม เออนั่นแหละจะไม่ต้องจ่ายหลวงแม้แต่ตังค์แดงเดียวอะไรเงี้ยก็เลยอาจดทะเบียนแล้วก็ เพื่อเป็นการันตียืนยันว่า เขาก็จะได้มีส่วนของตรงนี้ด้วยแต่ว่าทุกสิ่งอย่างต้องเป็นชื่อของผู้หญิง โอ้โห เออก็ขอให้ผู้หญิงเขา ไม่ทำอะไรที่มัน ใจร้ายก็แล้วกัน กรรมคือการกระทำ I'm going to find you. You can't hide from me. I'm a karma. I'm going to get you. สวัสดีค่ะ。